เออ
เหลืออย่างเดียวคือผมได้ลองเองเท่านั้นเอง
ต้องต้องต้องถึงถึงก็ต้องมาเลยนะ
ต้องถึงปากก่อนถึงจะรู้ใช่ถึงก็ต้องมาที่จริงจะมาอยากจะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนานแล้วครับแต่ผมนี่ติด
เออ
ไปได้ไหม
ติดติดถ่ายเทปติดอะไรมาไม่มีเวลามาอยากจะมาตั้งแต่วันที่เขาคนเขายังไม่พูดถึง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อะไรด้วย แต่มันไม่มีโอกาสได้มา
อ๋อ
จนตอนเนี้ย เขามากันหมดแล้วอ่ะเอ้ยผมรู้สึกว่า
แซ่บความนัวสิ
นะไม่ได้ชิมนานแล้วนะครับ อือหือ
อร่อยแล้ว
เหมือนเดิมสุดยอดเลย อร่อยนะครับ อร่อย ใครมากินนี่ติดใจแน่นอนครับ หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่เราอยู่ที่ร้านสวยแซ่บซิ่งนะ นะอันนี้น้องพีทวันนี้น้องพีทมากินยำน้องฝนนะนี่นะ นะ นี่เป็นน้องพีทนะ เดี๋ยวมาทักทายน้องฝนนะน้องฝนสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
โอ้วันนี้มาชุดสวยมากเลยอะ เนี่ยโอ้
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวโดน
นายน้องฝนเตรียมของกันนะครับ
ขออนุญาตเตรียมของนะ อืมนั่นแหละ นั่นแหละน่ารัก
อันนี้ก็จะเป็นคุณแม่น้องฝนคุณแม่น้องฝนนะทางนู้น
คุณแม่อยู่ด้านข้างแม่สวัสดีค่ะ แซ่บอยู่ใส่นี่เด้อยู่เทิงแม่
ยังเพิ่งจะมานะคะ
ใส่แล้ว
จะมาถึง
น้องพีทมาสั่งยำไปแล้วนะ
น้องพีท พีทสั่งแล้วอยู่บนรถเดี๋ยวเขาลงมาแป๊บ
น้องพีชยำเลยเปล่า
พีทยำเลยสิจ้า
แม่ขอแวะซูมหน่อยนะผู้บ่าวรอพีชจะกินอะไร
อันนี้เป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับ
แม่คะ ทิชชู่ยุน้าตุ๊กหนูขอ
อันนี้แบบปลาร้าครับน้องฝน
แมนค่ะ อุ้ยหอมเป็นตะแกรงน้องใหม่แซ่บ
หอม อืม หอมจริงๆปลาร้าเขาน่ะ
แม่ไม่มีผู้ช่วยเลยหนูจะไม่ได้เทเองหรอก เอาตากล้องมาช่วยเทหน่อยค่ะ
ให้พี่หนุ่มอ่ะพี่หนุ่มช่วยป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องพี่ไม่เป็นไร แป๊บเดียว นะสอง
มาสองมาเร็ว
อ่ะพี่สมชายก็ได้ใกล้ๆ
ความอร่อย
ได้แล้วได้เดี๋ยวให้พี่สมชายเขาเท
จานมะพร้าวแท้
อ้าว
อีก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 นิดอ๋อ โอเค
ค่ะ หอมฉ่ำมาก ปลาร้าเขาเด็ดจริงๆอะเนี่ย
นี่เอาออกกี่โมงเนี่ย
พี่สมชาย
เพราะเราออกแต่เช้า
น้าน้าสองเอามะนาวมาหน่อย
มะนาว
เอามานี่เลย มีอีกใช่ไหม มีอีกใช่ไหม
เออยัง มีมีมี
เออนะเขาบอกว่ายังมีอยู่
ที่หลังออกแต่เช้าเลยนะแม่
บ่ได้เอาเข่าเด้อ
เขาออกไว้ไหน ออกใส่กล่องเลย ไม่ไม่เอาออกกระจายไม่ค่อยมันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว มันวางวาง
มัน
วัตถุดิบร้านน้องฝนนะครับ ก็จะแช่กันมาแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไรนะนะ
ปูม้าดองน้ำปลา
อันนี้เป็นปูม้าดองน้ำปลานะครับ นี่นะแบบนี้นะ เปิดหน่อยนะ นี่นะ แบบนี้เลยนะครับ
มันอร่อยไง เอานะ
เดี๋ยวรอด
พี่หนุ่มชิมไหม
ชิม นี่เดี๋ยวชิมโชว์ ชิมโชว์น้ำยำนี่นะ
มันอร่อยแล้ววันนี้หนูชิมสามรอบสามช้อนแล้วเมื่อกี้
อ่ะ อารมณ์มืออะไรนะหนุ่ม
นี่
หนุ่มเมืองชลชาแนลนะคะ ไหนการันตีความแซ่บความนัวสิ
นะไม่ได้ชิมนานแล้วนะครับ อือหือ
อร่อยแล้ว
เหมือนเดิมสุดยอดเลย
เดิมสุดยอดหนุ่มเมืองชลกัน
อร่อยนะครับ อร่อย
หนุ่มเมืองชล Channel
ใครมากินนี่ติดใจแน่นอนครับ
อร่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะช่องช่องคุณป้าหารออยู่กับหนุ่มเมืองชล Channel นะคะแผนก
<laughs>
คิว ซี
หืมเมื่อกี้แบบปลาร้าเหรอ
เมื่อกี้ปลาร้าพี่
แทบจะไม่ได้กินปลาร้าเลยอ่ะ
ใช่
จริงๆ
ใครชอบนัวบอกนะ แต่อีสานแท้จะชอบเผ็ดเค็มนัวเนี้ย ลูกค้ามาแจ้งบอกได้เลย
อืมอร่อยมาก
เราทำรสชาติแบบภาคกลางไงพี่ภาคกลางไว้ก่อนเนาะแม่เนาะ
เค็มนัว จ้า
บ้านเราจะกินเผ็ดเค็มนัว
เออ
ไม่รู้ว่าทำไมทำ
เจ้มจน
ถึงได้ทำได้อร่อยขนาดนี้นะ เห็นเทลงเทลงนะ แต่ทำไมไม่รู้ถึงอร่อยได้
ความเข้มข้นกลิ่นสี
อืม
น้ำตาลไหมครับน้ำตาลเลยนะ ลูกค้าเดี๋ยวนี้ลูกค้ารู้เวลาแล้วก็
อืม
รู้รู้งานแล้วไม่เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนจะแน่นเนืองมาก
อืม อืม
เขาจะรู้ step แรกสี่โมงหกโมงถ้าอันนี้เสร็จแล้ว
อืม
น้ำยำอันนั้นมันเอาออกมาแยกได้ปะที่เบอร์หนึ่งอ่ะเขาขอเปรี้ยวนำ อ่าเปรี้ยวเปรี้ยวนำอะไร
หรือว่านำเออเปรี้ยวนำ
ปลาร้าไหม
ปลาร้าเปรี้ยวนำ
ตักมาเลยตักแต่อันนั้นมาแล้วก็มะนาวหยอดลงอีกหน่อยนึงเนี่ยแต่ถ้าอย่างเงี้ยดูท่าน่าจะหวานหวานนำ
อืม
แต่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งน่าจะเติมเค็มเปรี้ยวน่ะหนูว่า
เขาดูเขารู้เลยคุณผู้ชมประสบการณ์ขนาดไหน รู้สีรู้เลยอันไหนนำอันไหนออก
ใช่
มีเจ้มจนแน่ครบรสเนี่ย โอ้ยน้ำลายไหล
กี่ขวดอะวัดกี่ชุดละคะถ้าชุดเดียวก็แค่นั้น
หอมยั่วยั่วหอมยั่วยั่วหอมยั่วยวน
เดี๋ยวนะนะสองเอาช้อนมาให้ผม
อันนี้ไม่ปลาร้า
ชิมแบบไม่ปลาร้าหน่อย เดี๋ยวเราชิมแบบไม่ปลาร้าเหมือนเดิมนะ
อ่ะพี่หนุ่มอ่ะ
นะของเรานะ
อ่ะอันนี้ไม่ปลาร้าอ่ะลองดู
นี่ต้องให้เห็นน้องฝนด้วยนี่น้องฝน
เกียหนูเหมือนว่ามันจะหวานจัดไงแม่
นี่นะเจ้าของงานนะ
เห็นไหม
อือ
ครบรส
แซ่บเวอร์
ถ้าเข้าอีกขวดเดียวที่เหลือหมดค่ะ
มาแล้วนะครับ เมนูยกรสเมนูนี้ใครมาก็ต้องโดนนะครับ ไม่รู้วันนี้น้องพีทเขาสั่งยำอะไรไม่รู้นะ
สั่งเยอะอยู่พี่
สั่งเยอะอยู่นะ
แต่ก็ไม่ให้สั่งหมด เรามีข้อจำกัดสำหรับยูทูบเบอร์ท่านนี้
เดี๋ยว
ไม่งั้นอาจจะ
อันตราย
ไม่อาจจะไม่รู้ไม่งั้นอาจจะ
อันตราย
แค่นี้ผมว่า
เขากินแบบ
ผมว่าเขากินหมดนะ
ขออนุญาตนะไทยๆเลยก็กินแบบกินแบบชิบหายไวบอนเลย กินแบบแม่ค้ากลัว
อืม
นี่เห็นเขาสั่งหลายอย่างอยู่นะน้องพีทนะ
เขาสั่งหลายอย่างใช่ค่ะใช่
สั่งเผื่อทีมงานด้วยเผื่อตัวเขาเองด้วย
ไหนล่ะ มาหลับไป ไม่เอาแซลมอนกับหอยแครงแล้วก็ไม่เอาแมงดาหนึ่งที่เหลือปกติ
อันนี้เป็นยำยกรสนะครับนี่นะ
เราต้องวิ่งเองฝรั่งร้านเทไม่ตัก
ปูม้าไข่เลยนะนี่นะ
ไม่เอาแซลมอนกับหอยแครงไม่เอาแซลมอนกับหอยแครง ก็ม้าสองกล่องไปเลย
อืมอันนี้ไม่เอาอะไรครับเพิ่ม
ไม่เอาแซลมอนกับหอยแครงพี่
ไม่เอาแซลมอนกับหอยแครงปูม้ากับกุ้งจุกๆไปเลยนะครับ
สองกล่องเลยครับ
สองกล่องสองชุดนะ
ยกรถไม่เอาอย่างใดอย่างนั้นก็เพิ่มอย่างอื่นไปให้เนาะ
น้าตุ๊กตาเอาปูม้า น้าตุ๊กเอาไข่หมึกเทลงตรงนี้ให้หน่อยนะ
ปูม้ากุ้งสดตามด้วยหอยแครงนะครับ พี่ว่าถ้าถ้าอีสั่งกินหมดร้านนี่ไม่พอนะ
ไม่พอถ้าเขาจะกินจริงๆอ่ะ
<laughs>
ใครก็เอาเขาไม่อยู่
คนนี้น่ากลัวมาก
ใช่ ถ้าจะเอาแบบ แบบจริงจังจริงๆอ่ะ คือต้องยำแล้วเทให้เขาเลยอ่ะ
อืม
เห็นว่าอะไรนะมีคน ปลอมร้านเหรอ
เออเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะทางบริษัทเขาอะค่ะ
อืม
เขาต้องเขาต้องปรึกษากับเราก่อนว่าเราเราพร้อมที่จะรับหรือเปล่า
อ๋อ
จริงๆต้องปรึกษาหน้าร้านก่อนเพราะเราไม่มีแบบออนไลน์ตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
อ๋อจ้ะ อ๋อชื่อเราไปลงในไอ้นี่ว่าสั่งออนไลน์ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ คือถ้าอย่างนั้นน่ะมันจะเป็นลักษณะแบบเขาโทรมาแล้ว
ก็จะตามด้วยห้าไข่นะครับ
มาเอาของได้เลย แต่มันไม่ได้ซึ่งลูกค้าท่านอื่นเขาก็รอเหมือนกันไงคะ มันก็ได้เงินเหมือนกันนั่นแหละพี่แต่ว่าหนูว่ามันไม่ไม่แฟร์สำหรับคนที่จะต้องมายืนรอ
ต้อง walk in อ่ะเนาะ
หน้าร้าน ใช่ไข่ปลาสวยมาก
อืมไข่ปลาก็สวยไข่แมงดาจุกจุก
อืมเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะครับ
อยู่ตรงนี้ได้กลิ่นแบบว่าโอ้โหตลบอบอวน
พี่หนุ่มหนูหาไม่เจอ
หาอะไรอ่ะ
<laughs> หนูเอาไปไว้ไหนนะ
อะไรอ่ะ
อันปูม้าเยอะๆเมื่อกี้
นั่นน่ะอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะอ่ะป้าจำได้อันนั้นแหละ
อันนี้ใช่ไหมคะอันนี้อันแรกเนาะ
จ้ะจ้ะ
นี่มันอะไรปู
ไข่หมึกครับ
ไข่ปลาหมึก
ปลาหมึก
จ้าเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไปก่อนอ่าเขาไม่เอา
สดเลย นี่มีของลวกใช่ไหม
ไม่เอาหอยแครงกับแซลมอนไม่เอาแซลมอนไม่เอาหอยแครงก็ครบแล้วค่ะเหลือไข่แดง
แต่ว่า นี่ไข่แมงดาใช่ไหม
ใช่ครับ
เธอกินเป็นเหรอไข่เรียวเชลอ่ะ
เวยเขาอยู่
นี่ไข่เรียวเชล
ลองดู
ใช่ไหมคะ นี่ไข่เรียวเชล
ไข่ปลาเรียวเซียวค่ะ
ใช่ครับ
เออ
อร่อยนะพี่
เหรอ
สั่งหรือยังครับ
สั่งแล้วค่ะ ฉันฉันกินเป็นนะไข่ปูน่ะ <laughs> ไข่ปูกับ
ลองกินครับ กินกับน้ำยำจะอร่อยทุกไข่นะครับ
<laughs> เหรอ
จริงๆกันจริงๆ
มันออกรสชาติมันสัมผัสคนละแบบ
อันนี้ก็จอกมันๆนะไข่ปู
อืม
ใช่แต่หนูจะชอบปูกับตัวนี้
ส่วนนี้มันจะ อ่า
แต่ก็แล้วแต่คนชอบอ่ะ
ใช่ แล้วแต่คนชอบจริง
ไข่ปูจะมันๆ
ๆ อืม ของฉันจะ น่าจะมีกุ้งลวกด้วย
อ๋อไม่มีที่ลวกค่ะแค่นี้ก็วินแล้วค่ะ
แค่นี้ก็ทนทำไม่ทันแล้ว
ดูเอาเถอะท่าน
ดูเอาเถอะ ฉันดูมาหลายรอบแล้วนี่
<laughs> ดูเอาเลยค่ะ
<laughs> ดูเอาเถอะ
นี่น้องพีทน้องพีทลงมาแล้ว
แบบนี้นะคะ
น้องพีทมาแล้ว
ใช่
นี่ นี่คนนี้ ขับมาจากกรุงเทพจะมาตรงนี้ให้ได้
เหนือสุดใต้สุดก็มากันหมดแล้วค่ะเนาะพี่หนุ่ม
จะมาให้ได้ เห็นคนก็มาจากกรุงเทพก็เยอะ
นี่ อ่ะเซลฟี่กันหน่อยแล้ว
เซลฟี่เซลฟี่
อันนี้ไม่เอาไข่แมงดา
ไปแล้วนะ
ศูนย์เจ็ดที่เหลือปกติทั้งหมดเลยน้าหนูใส่ไข่แดงเนาะยังค่ะพี่ก็ตื่นเต้นนะพี่หนุ่ม
<laughs> ตื่นเต้นอะไรครับ
ไม่รู้บอกไม่ถูกผู้ชายหล่อมาก
ผู้ชายหล่อมาหา
ชอบเลยไม่ชอบทำไมเป็นคนแบบนี้มากเลย
<laughs> เป็นคนยังไงครับ แพ้ความหล่อ
ได้คำหลอก
หัวใจสะออนเหรอ
อ่าใครเห็นคนหล่อแล้วไม่แพ้ก็ปรึกษาแพทย์นะคะคุณควรพบแพทย์ด่วน ทีมงานข้างในได้นะคะ ตามสบายเลยนะ หามุมมาเลยนะ ไข่แดง
เนี่ยเนี่ยไหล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 
ถ่ายเลย อินเสิร์ตได้เลย
ซอสเปิดเท่าไหร่อ่ะ อินเสิร์ตยำสวยๆด้วย เราสั่งไปนานแล้วนะ
นี่นะน้องพีทนะครับ วันนี้สั่งยำอะไรน้องพีท
โอ้เยอะเลยครับ
เยอะเลย
ฮะ
สั่งเยอะมากเลยครับเนี่ย
ยังไงก็ได้ไว้ชีวิตแม่ค้าด้วย
จริงเหรอครับ
ได้ยินข่าวมา
ได้ยินว่า ได้ยิน
เขาบอกว่ากิตติศัพท์แบบเหลือหลายมากเลยคนนี้ต้องระวังนะคะ
ต้องระวังเหรอครับโอ้โหไม่ต้องระวังผมหรอกครับ
ใช่ลูกค้าท่าน ลูกค้าท่านอื่นอาจจะไม่ได้ทาน
ไม่ได้ทานวันนี้ได้ทานผมทานไม่เยอะวันนี้เดี๋ยวกลัวคนอื่นไม่ได้ทานเดี๋ยวผมจะเนี่ยผมนับเท้าได้เลยตอนนี้ผมกำลังจะแย่นะ ผมกำลังจะแย่เลย
พี่สั่งกี่อย่างวันนี้
วันนี้สั่งไปประมาณกี่อย่างหกหกเจ็ดอย่างได้แล้วอยากรู้อยากรู้
หกเจ็ดอย่างนะครับ อยากรู้นะว่าทำไมถึงขายดี
อยากรู้ ใช่อยากรู้ว่ามีความอยากรู้ว่าแบบเฮ้ยทำไมร้านเขาคนต้องมามุงขนาดนี้
อ่า
ทั้งที่ผมก็สงสัยว่าแดดมันก็ร้อนนะ
ฝนก็ตกเมื่อวานนี้ฝนตก
เมื่อวานฝนตกดีที่ผมไม่
คนก็ยืนตากฝน
เมื่อวานผมไม่ได้มา
อ่า
ถ้ามานี่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า
<laughs>
แต่แต่ผมก็สงสัยนะครับว่าทำไม คนถึงเยอะมากอันนี้ผมสงสัยมากเลยครับ
ใช่ ตอนนี้เป็นร้านยำที่
ใช่ฮอต
กระแสแรงมาก
สุดแล้วครับผม
อืม
ทำไมมีมีอะไรดีบอกหน่อยได้ไหมครับที่ที่ทำให้รู้สึกว่าคนเยอะขนาดนี้ เป็นเพราะว่า
อาจจะแซ่บ
พี่เขียนคิ้วนานหรือว่า <laughs> เราเล่นเราเล่นแซวแซวนะแซวแซว
อาจจะประมาณนั้น
โอ้แต่แต่เห็นจากคนก็ไม่ต้องไม่ต้องพูดอะไรเยอะมั้งครับ
เออ
เหลืออย่างเดียวคือผมได้ลองเองเท่านั้นเอง
ต้องต้องต้องถึงถึงก็ต้องมาเลยนะ
ต้องถึงปากก่อนถึงจะรู้ใช่ถึงก็ต้องมาที่จริงจะมาอยากจะมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนานแล้วครับแต่ผมนี่ติด
เออ
ถ่ายได้ไหม
ติดติดถ่ายเทปติดอะไรมาไม่มีเวลามาอยากจะมาตั้งแต่วันที่เขาคนเขายังไม่พูดถึง
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อะไรด้วยแต่มันไม่มีโอกาสได้มา
อ๋อ
จนวันเนี้ย เขามากันหมดแล้วอ่ะเอ้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมช้าไป
เหลือพีทคนเดียวช้าไป
ใช่ผมก็เลยช้าแต่ที่จริงอะผมรู้ตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ว่างมา
อ๋อ อ๋อครับ
ฮะ โอ้แต่
อืม
แล้วก่อนเราจะมาทำซาเล้งเราก็ทำร้านไงคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่เราก็ปรับ
แต่ว่า
เมื่อกี้น้องพีทอยู่บนรถน้องฝนเขาแอบ
ไข่
แอบนินทานะ
จริงเหรอนี่ทานอะไรผมบอกบอกได้ไหม
เขาบอกเขากลัวน้องพีทคนเดียวแหละเรื่องกินเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอครับ เรื่องกินเหรอครับไม่ต้องกลัวแล้วครับ
เดี๋ยวคุยไอ้นี้ในในช่องเราด้วยนะ
ได้ได้ปกติเลยฮะปกติเลย
ใช่
อ๋อ
นะฮะ โอ้ สุดยอดครับคนเยอะมาก
คุยในช่อง
นี่นะ
ดีนะครับที่คุยในช่อง
อ้าวก็ดีสิ
<laughs>
แต่ถ้าคุยที่อื่นอาจจะดีกว่านี้ กุ้งแพ
เดี๋ยวเราเริ่มยัง เอาแล้วอินเสิร์ตไปก่อนนะ
โอ้
อ่า
สวัสดีนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เนไปไหน
โอ้คนเยอะมาก
คนเยอะ
คนเยอะ
พี่พีทผม ถ้าผมเป็นเจ้าของผมดีใจตายเลยนะ
ดีใจไหม
ได้ฮะ
แล้วยิ่งน้องพีทมาเนี่ยยิ่งจะ
ได้ฮะเดี๋ยวพอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไปรับบีแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
บางทรายแตก
นะ
ผมไม่ใช่หมายเลขหนึ่งแต่ผมก็อยากไปที่
ให้ให้ให้พูด เนไปไหนอ่ะ
ฟาดหน้ามีจริงนะครับ
น่ารักมาก
โอเคครับ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนลด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับ น้องฝนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันเทปต่อไปนะคะ
บ๊ายบาย